เอาพ่อควานทำอะไรครับพ่อควาน
ทำด้ามตะขอครับ
ด้ามตะขอเป็นอะไรหรอ
ผลงานพิณทองครับ
พิณทองทำอะไร
พิณทองเหยียบด้ามตะขอครับดูครับ ไม่หักครับแต่ยืดได้งอได้ครับไม้รุ่นนี้
อันนี้ เอออันนี้คือไม้อะไรคะ
ไม้เม็ดเอครับผมอยู่
อะไรนะ
บ้านเรียกไม้เม็ดเอครับ
เอ๊ะ ไม่เคยได้ยินนะคะ
มันของเป็นของอยู่อยู่บ้านครับแถว ภาคตะวันออกเอ้ยภาคอีสานใต้ครับผม
ภาคอีสาน
มีเยอะครับพวกควานช้างเขานิยมใช้
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ถอดออกไม่ได้ครับเป็นบ้องเกลียวต้องได้ตัดแล้วก็เผาไฟ อย่างเดียว
ไม้เหนียวคุณแม่พิณทองเหยียบ เหยียบหักอะ
ไม่หัก แต่มันมาใช้ไม่ได้เลย นี่ เป็นทองคุมเหยื่อแต่ไม่หักด้วย
ไม้เหนียว เออ น่าจะเกาะลืมเกาะไว้ที่หูนั่นแหละ
ไม่เอาไว้ที่เดิมไว้ตรงเคยเอาไว้นั่นแหละ ทุกครั้งเอามาไว้ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็ไว้อย่างนี้เป็นห้าหกเดือนแล้วนะแต่มันไม่เห็น หักเอ๊ะลิ่นยังไง
อ่ะแล้วจะเอาตรงกลางออกยังไง
ตัวนี้เอาเอาออกแล้วก็ตัดเสร็จปุ๊บเอาตัวนี้เผาไฟ เสียดายมากครับตัวนี้แค่มาปีกว่า ตัวนี้ไม่เคยไม่เคยหัก มาหักนกพิณทองครับ จับ ไปเล่นว่า ช่วงฝนตกพอดีเมื่อเช้าไม่ได้ออกไปดูนะเข้ามากินข้าว ออกไปเห็นแต่อยู่ในคลองครับ
เอาไว้ตรงไหน
ข้างหลังตรงหลบ
เกาะตรงเสาอะ
อืม
ไม้เหนียวมาก